เพื่อนๆ เคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมครับ ถ่ายรูปปุ๊บ ขึ้น location ขึ้นตำแหน่ง ขึ้นพิกัด ขึ้นเวลา ขึ้นสถานที่ ขึ้นทุกอย่างนะครับ ที่เราไปถ่ายรูปมานะครับ บางทีนะครับ เราอยากจะถ่ายเป็นส่วนตัวเป็นความลับนะครับ บางทีเราอาจอยากจะถ่ายเป็นความลับบ้างนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ถ่ายรูปนะครับ ดันขึ้นที่อยู่ขึ้นยัน location นะครับ ว่าเรายืนอยู่จุดไหนนะครับ เราถ่ายนะครับ <laughs> แบบนี้นะครับ ดิ้นไม่หลุดแน่นอนนะครับ เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับ ว่าเราไปถ่ายใครมานะครับ ถ้าเราแอบถ่ายนี่โดน 100% นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เราไม่อยากให้ location หรือข้อมูลพิกัดต่างๆนะครับ เวลาวันเวลาต่างๆที่อยู่ต่างๆนะครับ ที่เราถ่ายรูปนะครับ ณ ที่ตรงนั้นขึ้นมาปรากฏนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตบ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูสักรูปภาพหนึ่งนะครับ ที่นายช่างจนถ่ายมานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือแกลเลอรี่นะครับ รูปภาพนะครับ เห็นไหมครับ ตำบลทุ่งฝนนะครับ วันที่2เดือน4ก็คือวันนี้นะครับ ที่นายช่างจนถ่ายมานะครับ 2020 เห็นไหมครับ เอามันดูได้แค่นี้นายช่างมันจะเป็นอะไร มันจะเป็นอะไรแค่นี้แค่วันที่แค่ตำบลไม่ได้บอกนี่ว่าเราถ่ายอยู่ที่ไหน พิกัดที่เท่าไหร่นะครับ อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนายช่างจนจะทำให้ลึกกว่านี้ให้ดูนะครับ กดที่จุด3จุดข้างบนนะครับ แล้วกดที่คำว่ารายละเอียด อ้าว ชัดเจนเลยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ วันที่2เมษายนนะครับ 2020 นะครับ เป็นเวลา 8:12 น.นะครับ ขนาดรูปภาพความละเอียดเห็นไหมครับ SD card Camera ชื่อ แต่ที่สำคัญตรงนี้เลยครับ ตำแหน่งนะครับ ถนนอะไร อยู่ที่ตรงไหนนะครับ กดเข้าไปนะครับ เข้าไปที่ location ทันที อ้าว ชิปหายแล้วครับ ชิปหายแน่นอนครับ อย่างนี้ เห็นไหมครับ จะมีแผนที่ขึ้นมาเสร็จสรรพนะครับ เวลาเราถ่ายรูปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าไม่อยากให้ขึ้นรายละเอียดขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆ แก้ไขยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่กล้องถ่ายรูปของเรานะครับ เข้าไปที่กล้องถ่ายรูปของเราเลยนะครับ แล้วไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วมานะครับ เลื่อนลงมาเลย เลื่อนลงมาเลย เห็นไหมครับ สถานที่ แท็กสถานที่นะครับ แนบฝังและจัดเก็บข้อมูลตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ ภายในแต่ละภาพและวิดีโอนะครับ เปิดไว้อย่างนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ ดิ้นไม่หลุดแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบแอบถ่ายทั้งหลายนะครับ <laughs> พูดหยอกเล่นนะครับ หยอกเล่น เราถ่ายรูปที่ไหนถ่ายวิดีโอที่ไหนเมื่อไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับ สถานที่ไหนพิกัดที่เท่าไหร่นะครับ จะแนบมากับรูปภาพหรือวิดีโอเราทั้งหมดนะครับ ก็ อาจจะทำให้นะฮะเป็นหลักฐานได้ชิ้นดีเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ เปิดอยู่นะครับ แนะนำให้ปิดปั๊บนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่อยากเปิดไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เวลาเราอยากจะดูว่าเราไปถ่ายที่นี่มา สถานที่นี้มันอยู่ตรงไหนทำไมมันสวยงามมากนะครับ เราก็อยากจะไปอีก เราก็เปิดไว้นะครับ เราก็จะเก็บไว้ได้นะครับ เราก็จะไปได้ ถูกนะครับว่าที่ที่เราไปถ่ายนะครับ บางคนถ่ายรูปภาพสวยๆวัดสวยๆที่สวยๆมา แต่จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เปิดตรงนี้ไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ ช่องนายช่างจนไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือมาฝากเพื่อนๆอีกกับคอนเซปต์ของนายช่างจนนะครับ มือถือของเราทำเองได้ทำง่ายๆ ดูช่องนายช่างจนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ